นาวาร่า D40 นะครับคันเร่งตึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่เท่า NP 300นะครับ แต่ก็เบิ้ลติดเท้านะครับ ติดเท้ารอบไม่ลอยนะฮะนาวาร่า D40 นะครับ นี่ครับ อันนี้คือนาวาร่าตอนเดียวนะฮะ คันเร่งตึงเปี้ยนะครับ นี่ฮะ นาวาร่า D40 ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สุดๆแล้วนะครับ คือ เราค้นหาได้ คันเร่งแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ NP 300จะเร็วกว่านี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ